อ่า นี่เดี๋ยวจะอัปเดตงานตัว เอ่อ สแกนอุณหภูมินะครับ แล้วก็เปิดตัว ประตูนะครับ ก็ตอนนี้ก็คืองานมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คือมีตัวเช็คระยะแล้วก็ตัว เอ่อ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เซนเซอร์อินฟราเรด temp นะครับ ก็คือเมื่อเมื่อมีมือเข้ามาใกล้ระยะเนี่ย มันก็จะตรวจจับว่าเอ่อ อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็จะบอกว่าบอก status ว่าตัวคนนี้ผ่านหรือเปล่าอ่ะเช่นอันนี้ผมสมมุตินะครับ ก็คือเอาเข้าไปใกล้ตัวนี้นะครับ อ่าเข้าไปใกล้ปุ๊บ อ่า เป็นงี้ก็ได้นะครับอ่ะวัดพื้นอ่ะตรงนี้ อันนี้ก็คือมันวัดตัว พื้นโต๊ะได้ สามสิบจุดสี่เจ็ด นะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ประมาณ สาม วิว่า เอ่อ pass นะครับ ก็คือตอนนี้ตั้งตั้งไว้เอ่อ เอ่อตั้งไว้ สาม ให้น้อยกว่า สามสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเจออุณหภูมิที่มากกว่า สามสิบเจ็ด มันก็จะขึ้นเป็น fail นะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนครับผม